ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้เด้อครับเด้อ เป็นแฟนอีสาน Channel ครับมาพอกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องอีสาน Channel นะครับ อ่ามื้อนี้เดี๋ยวสิพามาปลูกกล้วย อ่าคลิปที่แล้วนะครับเป็นการปลูกกล้วยอ่าที่ได้มาจากเนื้อเยื่อนะครับ อ่าได้มาจากเนื้อเยื่อแต่ว่าคลิปนี้นะครับอ่าคลิปนี้ก็จะเป็นการปลูก นะครับอ่าหน่อนะครับ หน่อกล้วยก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันกะมาลองเบิ่งว่า อ่าตัวใดนะครับมันสิดีหรือมีข้อดีข้อด้อย อ่าจังใดนะครับ อ่าวิธีการปลูกนะครับวิธีการปลูกถ้าเราอยากให้ ปีกล้วยนะครับมันออกไปทางหน้าเราหน้าเฮานี่นะครับเฮาก็เอาไอ้ตัวโค้งนะครับเบิ่งลักษณะตัวโค้งนี่นะครับอ่าตัวโค้งนี่ออกไปทางหน้านะครับถ้าอยากให้ตัวปีมันออก มาทางหลังเฮานะครับเฮาก็ต้องกลับ หน่อกล้วยนะครับ อ่าเอาไว้สิมันก็จะออกทางนี้นะครับเนาะ อ่างั้นเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับวิธีการปลูกปลูกบ่ยากครับขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ นี่ก็ได้ปลูกไปแล้วนะครับเนาะ อ่า นะครับขุดหลุมพอประมาณนะครับแล้วเราก็ ฝังลงเลย นะครับฝังลงเลยแล้วก็ดินกลบ ลงเลย อ่า ต้นกล้วยเฮาก็สิ ไปในแนวเดียวกันไปทิศทางเดียวกันนะครับเนาะ อ่า นะครับ อันนี้เป็น หน่อกล้วยหอมนะครับอ่ากล้วยหอมอ่าคาเวนดิชนะครับอ่ากล้วยหอมคาเวนดิชซึ่งคุณประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับกล้วยหอมสายพันธุ์นี้ ครับถ้าผู้ใดต้องการอ่าหน่อพันธุ์หรือว่าสิเป็นอ่าเนื้อเยื่อนะครับก็สามารถติดต่อผ่านเข้ามาได้นะครับอ่าที่เบอร์ โทรศัพท์นะครับอ่าศูนย์หกศูนย์หกสาม ห้าศูนย์สาม สามเก้าเก้าศูนย์นะครับศูนย์หกสามนะครับ อ่าห้าศูนย์สาม สามเก้าเก้าศูนย์นะครับหรือสิเป็นทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็นศูนย์หกสาม ห้าศูนย์สาม สามเก้าเก้าศูนย์ นะครับศูนย์หกสาม ห้าศูนย์สาม สามเก้าเก้าศูนย์นั่นคือการปลูกกล้วยนะครับอ่าการปลูกกล้วยนะครับเนาะจากหน่อพันธุ์นะครับเดี๋ยวก็สิมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงว่าอ่า แบบใดมันสิดีกว่ากันนะครับอ่าเบิ่งบริบทครับ เบิ่งบริบทครับ อ่าอันนี้ก็สิเป็นอ่ามาจากเนื้อเยื่อนะครับอ่าเมื่อกี้ก็สิเป็น อ่า ของหน่อพันธุ์นะครับ อ่าโอเคครับ เอาเป็นว่า นะครับคลิปนี้อ่า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับต้องลาไปก่อนครับกับครูกอบในช่องอีสาน Channel สำหรับมื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ